เอาไรคะ
แม่นาง
สวัสดีครับคุณยายนาง
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ใส่สุดสวยอีกแล้ว
เอาข่อยไปทำบุญวัดนั่นข่อยมาข่อยก็ได้มาเปลี่ยนเสื้อผ้าพืดเดียวก็แม่นหมู่เจ้ามา
อืม
หน้าตาคือสดชื่นสดใสมวยรวยแม่ลายแถมมื้อนี้
เอา ก็คนมีเงินเนาะ
<laughs> โอ้ยคือบอกแท่งใจดำก็น้ำมูนี่แถวน้องบาดนี่
วันนี้นะอันแม่อยากสัมภาษณ์ว่าอันที่เฮาอันเว้ากันนะแม่นายที่ว่าเฮาสิถมทีแม่ลูก แม่ว่าอยากให้ไปถ่ายเพราะว่ารถแมคโครอยู่หั่นแล้วซะดิอยู่นี่นะ
พระเจ้าทำงานมื้อวันมื้อวันอยู่เสียงดัง
จ้าเขาทำงานวุ่นวันวุ่นวันนั่นล่ะมื้อนี้นะแม่จ่ายไปแล้ว20,000ค่าน้ำมัน
ว่า
จ้า
เอา
มัน
เมามือเขาสมบอก
บ่แม่นเพิ่นขอค่าน้ำมันก่อน
โอ้
100,000วางไว้น่ะลูก
อืม
มานี่แม่ก็เลยบอกว่าเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาแม่อันหนูขอค่าน้ำมันแหน่
อืม
20,000ก็เลยให้เพิ่นเอาดิ
อืม
ให้ไป20,000แล้ววันนี้เฮาสิจ่ายอีกนี่80,000พุ่นดินาย
อืม
บู๊ย
ถมที่นั่น
ตอนที่เฮ็ดสถานปฏิบัติธรรม
100,000 จ้าหั่นล่ะที่เฮาเว้ากันตะกี้แหม
ครับผม
ครับ
ถ้าเอามาลงปั๊บแม่จะไปถ่ายทำออกให้จีบเพิ่นเบิ่งเ
อืมอืม
ครับ
พราะเพิ่นว่าเอาเงินน่ะอันที่ถมที่น่ะแม่อันเงินเฮ็ดห้องน้ำน่ะแม่เพิ่นเว้ากับแม่มาแม่นบ่
ครับ
อืมอืม
ครับ
แล้วบัดนี้แม่ก็ได้บอกว่าบัดนี้เปิดแล้ว
อืมโอ้ตะกี้เพิ่นโทรมาแม่ยังว่ายังบ่
ทั้ง
จ้า
ต้องทันโอน
จ้า
บ่ต้องโอนมาเด้อ
จ้า
ครับ
เดี๋ยวให้เริ่มปฏิบัติงานก่อนจังซี่บ่
จ้า
ครับ
นั่นล่ะแม่ก็เลยอยากให้พวกหนูนี่ไปถ่าย
อืม อืม
นี่เด้อบนศูนย์บรรยายนางแล้วสิเฮ็ดโน่นนั่นนี่
อ๋อ เพิ่นเริ่ม ดำเนินการแล้วเด้อจั่งซี้บ่ครับ
จ้าจ้าประมาณนั้น
บาดนี้อัน20,000เอาไปจ่ายค่าน้ำมันเขา ค่าอันสิไปซื้อแนวอยากแนวกินให้ไอ้ลูกๆน้อยๆสี่ขาแล่นยามมื้อนี้สิเอาไสบัดนี้ฮะ
เอาไว้นี่ก่อนซุ่มนี่น่ะ มันมาโพดเดียวว่าพื้นเขาพื้นอีหยังน่ะย่าเย็นจิตเพิ่นก็มา
โอ้ เพิ่นเอาข้าวมาให้
เพิ่นเอาเขาเอา
ครับ
กล้วยน่ะบ่ ผู้ใดอยากได้เด้มีดให้เลยตัดเอา
อืม
กล้วยย่าเย็นจิตน่ะมีแต่กล้วยตึงๆอยู่นางเขาเจ้าก็อยากได้ว่าซั่นตัว
อืม
เจ้าสิวางไหนซั่นน่ะ
กล้วยยายเย็นจิต
แม่
เล่ามาฝาก
ย่าเย็นจิต เอา
เดี๋ยวขากลับไปสิแว
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเตี๋ยวเหมียว
อืมเดี๋ยวไปถ่าย
ะถ่ายอยู่ดอก
มึงเฮ็ดหยังน่ะน่ะ
แน่ <laughs>
ว่า เอาไปถ่ายเปิดหัวค่อยมานี่ก็ได้
ครับ เดี๋ยวครับ
เนาะอีหลีดิ
เดี๋ยวเขาสิเข้าไปสิเข้าแวะเข้าไปถ่ายอยู่ดอกที่
เอาวันนี้แม่น2 นาทีกว่าเลยนี่หิเว้าสอเลี้ยง
เออ
เดี๋ยว
เลขน่ะอยาก
อ้าว
ฟังแต่ดิเดี๋ยวนี้
อยากฟังจังไหนเขานั่นอยู่นี่อยู่นี่
เขานี่อยู่เขานะ
เขานั่นอยู่กับนี่อยู่
<laughs> คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวเลข
บ่อันเปลี่ยนแปลงกับเปลี่ยนอันแค่ อัน5 54
โอ้ยกล้องก็เป็นเวือบวูบวับอยู่จักจั่งใด
เดี๋ยวหนู
อืม
เปลี่ยนแค่54กับ
แสง
57บัดนี้แม่เอาอัน29กับ27มาเสียบนี่มันก็แทน4ตัวคือเก่าเท่านี้
เอาออกสองหาง
จ้า
เอาเข้ามาแทนสองหาง
จ้า
อ๋อเอาตัวสำรองออกไปเอาตัวจริงลงมาบัดนี้
แมน
โอ้ย
ยายนั่นน่ะมาหาแม่แล้วกอดแม่ให้ว่าซั่นเนาะเกียบมันบ่หลุดหนี้หลุดสินเขาเจ้าเล่นโพดเล่นเดียอีหลีเด้อยู่บึงกาฬนะโ
ครับ
อืม
อ้ยเขาเจ้าถูกนะหำจนเป็นตะมันเนาะ
อืม
ที่บึงกาฬน่ะบ่ครับ
เอออยู่บึงกาฬ
ก็เจ้าเหมาเล่นบักเหมาแผงลอตเตอรี่เลย
ค่ะเมาเกียงเลย
แม่น
อืม
เหมาเสี่ยงเลยเข้าของเขาอีหลีน่ะ
ครับ ครับ
เทิงล่างเทิงบนเนาะ
อืม
เจินว่าไห้น้ำบ่ไห้ก็น้ำตาไหลเนาะ
ลุยหนี้
แม่น
หมดหนี้หมดสิน
แม่น
ย้อนยายนาง
รถไฟแน่นเถอะดิก็สินั่นก็สิ
อืม
ครับ
ใจถึงรถไฟแน่น
ครับ
มานอนนำผีคืนหนึ่ง
น้อย
มานอนแม่นำแม่นี่คืนหนึ่งกับยายเย็นจิตยายจิตบ่นอนยายนั่นนอน
ครับ อื
อืม
ม
มานอนคุยกันนะเนาะ
ครับ
อืม
ลิตูนสัตว์
โอ้จะแม่นยายนางสิได้บุญหลายคักซะเนาะซอยเหลือ
จั่งแม่น แม่นจั่งมันสิโพดเดียดิก็ยังว่า
ผู้มีหนี้ก็ให้ปลดหนี้
แม่น
เนาะครับเนาะ
จ้า หั้นดิก็แม่สิว่าน่ะ
ผู้บ่มีอยากบ่มีกินก็ได้มีอยากมีกิน
แม่น
โอ้ยสำพ่อสง่ารามีสง่าราศี
ลูกอันนี้น่ะบ่ตีแต่กันย้านแต่แม่ฮักผู้นั้นผู้นี้เนาะเลียดย่อยจ้นจ้นมื้อ
อืม
อัน
เช้าข้อยสูน
นี้หมายถึงหมาด้วยครับ
จ้า หมาตีกัน
หมาตีกัน
หมาตีกันเขาย้านแม่เขาคือ
ยันหักพิง
ฮัก เออย้านฮักน้องหลายประมาณนี้
อย่างฮักบ่ซ้ำกันเนาะ
แม่นบ่ล่ะแม่ก็ฮักคือเก่าว่าซั่นว่าน่ะหมู่เจ้าก็อย่าเป็นฮ้ายเลยว่าซั่น
ตอนนี้กำลังเขียนตัวเลขอยู่นะครับช่วงที่สนทนากันเนาะครับเนาะ
จ้าๆ เอาบัดนี้อันเฮาสิเป็นโค้งใดโค้งสุดท้ายรึโค้งกลาง
เอาละแก้ข่าวตัว
อืมแก้
เพราะเขียนเลขตัวเลขผิดเนาะ
ครับ
แม่นแม่นอันแก้ข่าวแค่สองตัวเท่านั้นน่ะหนู
ครับ
แก้ข่าวเนี่ยตัวเลขมันผิดพลาดครับ
อืม
ขอแก้ข่าวเนี่ย
เอา
เอาว่างดีๆว่างดีๆ อืม
ไหนบ่
อืม นะ เดี๋ยวก่อนมันเป็นตัวใดก่อนไม่นั่ง
ก็แม่อยู่ไสล่ะ
เที่ยวก้อนตัวนี้เป็น57
อืม
เป็นบ่ค่ะ
แม่นได้ตัดออก
ตัวนี้เที่ยวก้อนเป็น57แม่ก็เลยบอกให้เอา27มาเพิ่มเป็นบ่ค่ะ
เออ
ตกลงเพิ่มเลขวะนี่
เปลี่ยนเลข
เพิ่มเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเลขครับ
ค่ะเปลี่ยน
แค่
เปลี่ยน
ตัวเลข
ตัวเดียว
พร้อมเพิ่มน้ำ
จ้า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะแม่
เปลี่ยนตัวใดตัวเปลี่ยนครับ
เอาเปลี่ยนห้าออกเอาสองใส่ซื่อแหม
โอ้เป็น27
ใช่
จ้ะ
เปลี่ยนจาก
ตัวเพิ่มได้หินี่
5เป็น
ตัวเพิ่มบ่มีดอกมันมีแค่นี้เพราะว่าแม่เอาอันอิหยังก็เดี๋ยวหนูสี่
อื ม
เอาสี
ที่หาอ่อก
เออเอา45ออก
จ้ะ
45ออกนี่45 กับ57นี่ออก
ค่ะ ค่ะ แม่น
เท่านั้น
ชัดๆจักหน่อย FC ว่าเอาเลขเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
อืม
เอาก็น่าจะใหญ่พอสมควรอยู่ครับ เนี่ย เอานะครับก็คือ บ่ฮู้ว่าโค้งใดคือกันนะครับล่าสุดวันนี้วันที่23ตุลาคม2565ครับผม ตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน2565ครับผม บนเด่น6รอง7ครับผม ยายนางฟันธง6มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม6มาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่า
เลข3ตัว นะครับมีอยู่3หางคือ367 368และ037ครับผม ส่วน2ตัวนะครับอันนี้ในส่วนบนครับผม2ตัว4หาง65 67 68และ69นะครับก็จะเป็นเลขติด6ทั้งหมดครับผม ส่วนล่างเด่น5รอง8ครับผมเด่น5รอง8จับให้ที่จริง ก็น่าคุณยายนางจับไว้4หาง นะครับแต่ว่าคุณยายนางให้2 9เป็นตัวกัน ที่เขียนรอบก่อนหน้านี้ นะครับแล้วก็
จ้ะ
วันนี้นะครับมีตัวเลข เอาออก2ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยนครับผม
เปลี่ยน เปลี่ยนคือเอาห้าออกเอาสองเข้ามา
ครับ ครับเอา5ออกเอา2เข้ามาจาก57เป็น27เนาะ
จ้า
ครับผม ล่างเด่น5รอง8นะครับจับคู่51 52 87 27นะครับและ29ครับผม สำหรับตัวเน้นบนเน้นไปที่68นะครับ ล่างเน้นไปที่52ครับ แต่ว่า จังใดก็ให้พิจารณาดีๆนะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมานะครับคุณยายนางเน้นบน15ครับผมออกล่าง15ตรงๆครับ <laughs> เน้นล่าง06ครับออกบน06ตรงๆครับผมเพราะฉะนั้น
อืม
สิเป็นบนสิเป็นล่างเขียนให้ตามที่เขียนให้เนี่ยมันก็บ่มีอย่างแน่นอนครับผมจังไดก็ ให้ ใส่สติพิจารณาดีๆครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับผม เลขอยู่ในนี้ ออกแน่นอนเนาะคุณยาย6มาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น <laughs> สองนี่ยิงโลดแต่ว่าบ่ลงให้ที่สอง
ครับ
แต่ยิงโลดบ่ออกบ่ลงให้สองมาล่างล่างล้านเปอร์เซ็นต์เขาบอก
2มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
โอ้อันนี้คุณ
แต่ว่าแม่บ่ลงดินี่แม่บ่ลงดิ
ครับ
ย้านมันเป็นหยังย้านขาย ซื้อบ่ได้
โอ้คุณยายนาง
ย้านซื้อ
ที่จริงนี่คุณยายนางสิบอกว่า5นี่ก็ ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วที่แรกบาทนี้
52 อืม 52
คุณยายนางกระซิบบอกว่า ล่าง2มาล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซ้ำแต่ว่าอย่าบอกไผเด้อครับอย่าบอกไผ
บ่ได้
นะครับทั้งหู้แล้วให้อุบไว้เด้อ
ค่ะอุบไว้
ว่า2มาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เอออืม
คุณยายนางบ่บอกไผดอกแต่ว่าคุณยายนางจับคู่ให้เน้นไปที่52ครับล่างครับ
แต่บ่ได้บอก
ไม่ได้บอกไผ
ค่ะ
แต่
ได้ยินแล้วอุบไว้
เออถ้ามักสองถ้าสองมีทั้งอื่นก็เอามาใส่เอาเนาะถ้ามักน่ะ
ครับ
ตัว
ถ้า FC ท่านใด
มา
มัก อาจสิมีตัวเด่นตัวอื่นมาจับกับ2กับ5จังสิบอกคุณยาย
แม่นแม่นถ้าเพิ่นมักน่ะนะถ้าเพิ่นมัก
ครับ ครับ
ถ้าเพิ่นมักแล้วเพิ่นว่าเอาสองยายนางมา29 27เอาก็ยิงไปแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ที่นี่คือให้แนวทางซื่อๆนะ
ครับ
ยายนางก็บอกว่าสองมาล้านเปอร์เซ็นต์แต่ยายนางบ่ลง
แนะนำบ่เขียนนะครับ
แม่นบ่เขียน
แค่กระซิบซื่อๆ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าถ้าเขียนนี่มันสิมีหลักฐานเด้
ค่ะ
แม่น
ถ้าเฮากระซิบนี่คือบ่มีหลักฐานเด้
แม่น
แม่นแม่น
เฮาได้ยินแล้วแต่เฮาบ่บอกผู้ใดก็บ่มีผู้ใดฮู้เนาะ
ค่ะ
เอาบาดนี้ จังใดก็ อุบไว้อุบไต
ใจไว้ติ
<laughs> บ่แน่โค้งสุดท้ายอาจจะแบไตก็ได้
ค่ะ
โอ้ยแต่ว่าแม่ว่านี่นะโอ้ยนางนั่นเลามาแล้วเนาะ
ครับ
แม่ก็ได้ว่าเอามาเบิ่งดูบัดนี้ผู้ใดได้หลักหน่วยหลักสิบน่ะล่างบนหม้องใดน่ะโทรมาหาแม่ได้เด้อแม่นบ่
ครับ
อันนี้คือแม่เว้าประจำเจ้าหนึ่งน่ะเขาบอกว่าแม่ว่าซั่น
ครับ
บ่ต้องว่ามันมาล่างรึบนรึมันมาหลักหน่วยหลักสิบหรอก สองฟันเลยล้านเปอร์เซ็นต์เขาบอก
อื
มาล่างแน่นอนเนาะ
ม
ค่ะ
โอ้ยข้อยคือภูมิใจแท้ว่า
อันนั้นคือ
แม่นเจ้าที่ฟัน08งวดของหันบ่
แม่น
<laughs> โอ้ย หนอ
เออยายเย็นจิตแล้วก็มาเนาะ08 นะแม่เอ้ยคันออกนะหนูได้เป็นล้านแม่นบ่ออก
<laughs> เออ
06เราก็ได้หลายอยู่ดิ เราได้หลายอยู่ดิยายเย็นจิตก็ได้
ครับ ครับ
อืม
เอาก็ถือว่าชัดเจนครับสำหรับแนวทางตัวเลขของคุณยายนางครับผม
จ้ะจ้ะ
ค่ะ
จ้ะโค้งสุดท้ายมาเบิ่งอีกว่ามันสิเปลี่ยนแปลงบ่คิดว่าบ่เปลี่ยนมัน
ครับ ครับ
อืม
คิดว่าบ่เปลี่ยน
คิดว่าบ่เปลี่ยนแล้วล่ะ
แม่น
นะครับ
บ่เปลี่ยนก็ลงมาเบิ่งเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
มาเบิ่ง
ครับ
อาจจะสิยึด
เดี๋ยวผมสุดท้ายมาติดตามต่อกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณยายนาง
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
หลายๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคร
จ้าขอบคุณ
ั บ
ค่ะ
ค่ะร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
โอ้ลืมไปแล้วล่ะครับคุณยาย มี FC ฝากเงินมาให้อยู่ดิ
ตี
ครับแต่ว่า